สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอินโดนีเซีย หลังเกมไทยกับอินโดนีเซียวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์แมตช์ที่ 2 ของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะทีมชาติอินโดนีเซียสำหรับแมตช์ต่อไปของทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 11 กันยายนนี้ จากเพจสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียก็มีชาวอินโดนีเซียได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวอินโดนีเซียท่านแรกครับ กีฬาก็มีเฉพาะแบดมินตันเท่านั้นที่อินโดนีเซียสู้กับไทยแลนด์ได้ นอกนั้นตกเป็นรองหมดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือวอลเลย์บอล โดยเฉพาะวอลเลย์บอลยิ่งห่างไกลไม่รู้เมื่อไหร่จะตามทัน แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติอินโดนีเซียพัฒนาต่อไปนะ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติอินโดนีเซีย ฝากถึงผู้เล่นทีมชาติไทยที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามในเกมสุดท้าย พวกเราจะเชียร์พวกคุณช่วยจัดการทีมชาติเวียดนามให้หนักหน่อยนะ ฟันธงรายการนี้ทีมชาติไทยได้แชมป์แน่นอน ท่านต่อไปครับ สู้ต่อไปนะผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียยังเป็นกำลังใจให้เสมอ จงมุ่งมั่นและอดทนเพื่อเป้าหมายในอนาคต ผู้ชนะทุกคนไม่มีใครไม่เคยผ่านความพ่ายแพ้มาก่อน ถึงแม้จะแพ้สักกี่หนถ้าใจคุณยังสู้สักวันคุณก็จะเป็นผู้ชนะ ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยแข็งแกร่งเกินไปสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียเพราะกระดูกคนละเบอร์ ก็คงอีกนานแต่ไม่รู้จะนานเท่าไหร่กว่าที่ทีมชาติอินโดนีเซียจะขยับเข้าใกล้ทีมชาติไทย เพราะตอนนี้อันดับโลกห่างไกลกันมาก เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ไม่ใช่แค่ทีมชาติอินโดนีเซียเท่านั้นที่กระดูกคนละเบอร์กับทีมชาติไทยแต่มันใช่ทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ทีมชาติไทยพวกเขาไปไกลเกินกว่าที่จะมาแข่งในอาเซียนแล้ว ดังนั้นทุกรายการของทีมชาติไทยในอาเซียนคือการซ้อมทีมเท่านั้น ท่านต่อไปครับ อันดับโลกของทีมชาติอินโดนีเซียอยู่อันดับที่ 85 ส่วนทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ 14 ห่างกัน 71 อันดับ แล้วทีมชาติอินโดนีเซียจะเอาอะไรไปสู้ทีมชาติไทย แค่ได้มีโอกาสแข่งกับพวกเขาก็ถือว่าคุ้มค่ากับประสบการณ์ที่ได้รับกลับคืนมาแล้ว ท่านต่อไปครับ รายการนี้เหมือนทีมชาติไทยเชิญทีมชาติในอาเซียนมาซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมไปแข่งรายการชิงแชมป์โลก เพราะแข่งยังไงก็สู้ทีมชาติไทยไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทีมชาติอินโดนีเซียได้จากทีมชาติไทยคือประสบการณ์ที่ดี ท่านต่อไปครับ ทีมชาติอินโดนีเซียไม่มีอะไรสงสัยและคาใจสำหรับเกมนี้ เรื่องแพ้มันแพ้อยู่แล้ว แต่จะแพ้แบบคะแนนขาดลอยหรือไม่ก็เท่านั้นเอง ถ้าคะแนนได้มากกว่าการแพ้ครั้งล่าสุดก็เท่ากับว่าทีมชาติอินโดนีเซียมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ท่านต่อไปครับ เกมนี้ทีมชาติอินโดนีเซียเพิ่มสถิติแพ้ทีมชาติไทย 6 เกมรวด แล้วเมื่อไหร่อีกนานไหมทีมชาติอินโดนีเซียจะชนะทีมชาติไทย เข้าใจว่าระดับของทีมมันต่างกันมาก แต่ทีมชาติอินโดนีเซียต้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่านี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ จากการแพ้ทีมชาติไทย 6 เกมเสีย 18 เซตได้แค่ 2 เซต คุณคิดว่าทีมชาติอินโดนีเซียมีพัฒนาการดีขึ้นไหม สถิตินี้สมาคมวอลเลย์บอลอินโดนีเซียต้องนำไปวิเคราะห์หาสาเหตุ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปรับปรุงและพัฒนา ท่านต่อไปครับ ถึงจะแพ้แต่ก็ไม่เสียใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าผลการแข่งขันมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ทีมชาติอินโดนีเซียไม่มีทางสู้ทีมชาติไทยได้ แค่อยากจะรู้ว่าทีมชาติอินโดนีเซียมีพัฒนาการที่ดีขึ้น หรือเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องไหม ท่านต่อไปครับ ตอนนี้เรื่องแพ้มันแพ้อยู่แล้ว แต่จะทำยังไงให้เสียเซตและเสียคะแนนน้อยที่สุดตรงนี้ต่างหากที่สำคัญกว่า เซตนี้แพ้ 20-25 เซตต่อไปก็ควรจะได้คะแนนมากกว่านี้ หรือเกมนี้แพ้ 1-3 เซต เกมต่อไปก็ควรจะได้เซตมากกว่านี้ นี่คือพัฒนาการที่มันควรจะเป็นใช่หรือไม่ ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยกับชัยชนะในเกมนี้ แต่ไม่เสียใจที่ทีมชาติอินโดนีเซียแพ้ เพราะสิ่งที่ทีมชาติอินโดนีเซียได้มากกว่าการแพ้คือประสบการณ์ที่ดีจากทีมชาติไทย ยังเหลือเกมสุดท้ายของรายการนี้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ขอให้ผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียสู้ให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้ ท่านต่อไปครับ แฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียรู้อยู่แล้วว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ทีมชาติอินโดนีเซียแค่ระดับภูมิภาค แต่ทีมชาติไทยพวกเขาไประดับโลกแล้ว ไม่แปลกและก็ไม่เสียหายที่แพ้ทีมชาติไทยแต่กลับได้ประสบการณ์ที่ดีมากกว่า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ก็เหมือนรายการนี้ทีมชาติไทยมาเพื่อซ้อมเตรียมพร้อมไปแข่งรายการชิงแชมป์โลก ส่วนทีมชาติอินโดนีเซียก็มาเพื่อวัดระดับกับทีมชาติเวียดนามและทีมชาติฟิลิปปินส์ดีแล้วที่ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันด้วย เพราะชาติในอาเซียนจะได้ประโยชน์จากทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ เกมแรกแพ้ทีมชาติเวียดนามเกมที่ 2 แพ้ทีมชาติไทยหวังว่าเกมที่ 3 ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของรายการนี้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ทีมชาติอินโดนีเซียคงจะเก็บชัยชนะได้นะ อย่างน้อยก็ขอให้จบรายการด้วยอันดับที่ 3 ตามเป้าหมาย ท่านต่อไปครับ ทำได้ดีและเต็มที่แล้วสำหรับผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียในเกมนี้แม้ว่าจะแพ้ทีมชาติไทยก็ไม่เป็นไร เกมสุดท้ายกับทีมชาติฟิลิปปินส์เพื่อชิงอันดับ 3 ของรายการนี้ ขอให้สู้เต็มที่เพื่อแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียอีกครั้งนะ เป็นกำลังใจให้ ท่านต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ทีมชาติอินโดนีเซียและยินดีกับแฟนวอลเลย์บอลไทยสำหรับชัยชนะในเกมนี้ของทีมชาติพวกคุณด้วยนะ เกมสุดท้ายของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามเพื่อชิงอันดับหนึ่งฝากช่วยจัดการทีมชาติเวียดนามแทนแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียด้วย ท่านต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในซีเกมที่กัมพูชานะไทยแลนด์อินโดนีเซียจะเอาประสบการณ์จากรายการนี้ ไปแก้ไขและปรับปรุงพัฒนาทีมให้ดีขึ้น และขอให้ไทยแลนด์ประสบความสำเร็จในรายการชิงแชมป์โลก จะตามเชียร์เหมือนเดิมในฐานะตัวแทนอาเซียน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่สำหรับรายการระดับโลกทีมชาติไทยไม่ได้ไปในนามตัวแทนของประเทศไทยเท่านั้น แต่พวกเขาไปในนามตัวแทนของชาติอาเซียน เพราะพวกคุณทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกรู้จักอาเซียน อาเซียนจะก้าวไปด้วยกันนะ ท่านต่อไปครับ รูปเกมของทีมชาติอินโดนีเซียในวันนี้ทำให้รู้เลยว่าทีมชาติอินโดนีเซียและทีมชาติไทยยังห่างไกลกันมาก ทีมชาติอินโดนีเซียยังต้องพัฒนาอีกมากกว่าจะเข้าใกล้ทีมชาติไทย อาจจะใช้เวลานานแต่ยังไงก็ต้องไปให้ถึง พัฒนาต่อไปทีมชาติอินโดนีเซียเป็นกำลังใจให้นะ ท่านต่อไปครับ ไม่เป็นไรนะผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียแก้ไขปรับปรุงพัฒนากันต่อไป ไม่ใช่เรื่องเสียหายที่แพ้ทีมชาติไทยแต่ตรงกันข้ามกับได้ประโยชน์จากทีมชาติไทยมากกว่า ประสบการณ์โดยตรงกับทีมชั้นนำมันล้ำค่า จะดีกว่านี้ถ้าได้แข่งกับทีมชาติไทยบ่อยครั้ง ท่านต่อไปครับ ไม่ได้คาดหวังว่าทีมชาติอินโดนีเซียจะมีชัยชนะเหนือทีมชาติไทย เพราะมันยังไกลเกินไปสำหรับตอนนี้ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ทีมชาติอินโดนีเซียยังต้องการการพัฒนาและสนับสนุนอีกมาก คงอีกนานแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ก้าวต่อไปนะทีมชาติอินโดนีเซียเป็นกำลังใจให้ ท่านต่อไปครับ จะว่าไปแล้วเกมนี้ทีมชาติไทยก็ใช้ผู้เล่นรองเกือบทั้งทีมนะ แต่ก็ยังสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้ นั่นบ่งบอกถึงระบบการพัฒนาทีมของทีมชาติไทยมีประสิทธิภาพมาก ผู้เล่นทุกคนสามารถทดแทนกันได้ โดยที่ไม่ทำให้ความสมดุลของทีมเสีย ทีมชาติอินโดนีเซียควรศึกษา ทัศนคติของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ เกมนี้แฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียเชียร์เพื่อความสนุกและเพื่อชาติเท่านั้น ไม่ได้มุ่งหวังถึงการชนะทีมชาติไทยเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าคงเป็นไปได้ยาก ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติอินโดนีเซียพัฒนาต่อไป นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอินโดนีเซีย ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ